จ้ะวันนี้ก็ตามเคยนะ เฉลยข้อสอบกพในรอบวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา วันนี้ก็วันที่สามแล้วที่อาจารย์นำข้อสอบมาเฉลย วันนี้ก็เป็นอนุกรมข้อที่สาม อนุกรมข้อที่สาม อ่ะก่อนจะพูดต่อก็คุยกันก่อน อ่ะเฉลยข้อสอบวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ยจะมีผลกับใครมั่งคนที่จะสอบเดือนสิงหา ควร ควรที่จะดู เพราะว่าอะไรมันเป็นแนวข้อสอบเก่าไม่เชิงเก่าแหละมันก็จะออกโทนนี้แหละเพราะว่าเมื่อวันที่สิบเขาออกภาคเช้าภาคบ่ายก็ออกประมาณเนี้ยคืออนุกรมในปีนี้ออกไม่ยากมากไม่ซับซ้อน คนที่จะสอบเดือนสิงหาก็ เข้ามาดูได้เป็นข้อสอบเก่าเมื่อวันที่สิบ ที่หลายๆคนช่วยกันแชร์เข้ามา ก็ แล้วก็อาจารย์ขอคุยเรื่องหนังสือ อย่าบอกว่าขายหนังสือนะแนะนำ คนที่จะสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ดสิงหาเนี่ยถ้าถ้าอยากได้หนังสือเพิ่มอ่านหนังสือเพิ่มเติมก็สั่งได้ของ The First Tutor แต่ว่าในชุดของ Dvd อ่ะหมดไปแล้ว ก็จะปรับปรุงในรอบหน้าแต่แล้วน้องๆที่เพิ่งจบใหม่แล้วเข้ามาดูมาเห็นจะเตรียมสอบก็ อาจารย์ก็แนะนำเป็น ซื้อในรอบหน้ารอบสอง สองห้าหกศูนย์ซึ่งจะปรับปรุงหลังหลังจากนี้ประมาณสองเดือน คือเราจะรวบรวมข้อมูลข้อสอบทั้งหมดที่ออกในปีนี้ หลังจากสอบสิงหาเสร็จก็จะมีทีมงานมีลูกศิษย์แจ้งข้อสอบแจ้งอะไรเข้ามาเราก็จะรวบรวมแล้วก็ปรับปรุงหนังสือเราขึ้นในปีสองห้าหกศูนย์ คือหนังสือของเราจะปรับปรุงทุกปี แต่ว่าสำหรับที่จะสอบ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาเนี่ยแนะนำถ้าถ้ายังไม่มีนะ ก็ถ้าและก็อยากได้หนังสือเพิ่มก็แนะนำให้ซื้อไปอ่าน เพราะว่าถ้าเราอ่านทำความเข้าใจในหนังสือของเราจะเฉลย ละเอียดแล้วก็สอนเป็นระบบให้รู้จักระบบของกพ สามารถอ่านเข้าใจได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถสอบได้ ในรอบเดียวถ้าเราเข้าใจระบบของกพเข้าใจในระบบหนังสือที่เรา อ่าน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนคงอ่านมาเยอะแล้วหนังสืออ่านมาหลายสำนักแล้ว เออถ้าอยากเอาหนังสือตัวนี้ไปอ่านเพิ่มเติมก็ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าน้องๆจบใหม่ก็เหมือนอาจารย์บอกแนะนำเป็นรอบหน้าเนาะรอบที่เราปรับปรุงหนังสือแล้วก็ Dvd เรียบร้อยอ่ะมาเข้าเข้าเรื่องของเราวันนี้อนุกรมข้อที่สาม อ่านี่คือข้อสอบจริงนะที่ออกในวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าห้าเก้า อ่าโจทย์บอกว่าหนึ่งห้าสอง อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้าอ่าเท่าที่เราดูนี่คือเป็นอนุกรมลด ลดลง อ่าเหมือนอาจารย์เคยสอนไว้นั่นแหละ เมื่อเราเจออนุกรมให้ดูความสัมพันธ์จากตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก่อนให้ดูช่องห่างของมัน ช่องห่างของมันตัวนี้ลด จากหนึ่งร้อยห้าสิบสองมาหนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยลดลงสิบหก จากหนึ่งร้อยสามสิบหกมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยลดลงยี่สิบห้า จากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมาเจ็ดสิบห้าลดลงสามสิบหก จากเจ็ดสิบห้ามา อ่าตรงนี้จะจะโบไว้ก่อนเพราะตรงนี้จะเป็นคำตอบของเรา อ่าเราเห็นแล้วสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหกพอเรามองปึ๊บตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเลขยกกำลังเพราะฉะนั้นเราทำ เป็นอนุกรมเพิ่มชั้นลงมาอีก อ่าสิบหกมาจากสี่ยกกำลังสอง ยี่สิบห้ามาจากห้ายกกำลังสอง สามสิบหกมาจากหกยกกำลังสองแสดงว่าตรงเนี้ยตัวต่อไปก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังสอง เจ็ดยกกำลังสองก็จะได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าตรงนี้ก็จะเอาเจ็ดสิบห้า มาลบสี่สิบเก้าออกเราก็จะเหลือยี่สิบหก อ่ะ ก็ การเฉลยของโจทย์ข้อนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ก็คือเป็นการ อนุกรมแบบผสมมีทั้งลบและก็ยกกำลัง อ่าก็ ยังมีอีกนะโจทย์อนุกรมเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เอามาเฉลยต่ออีกข้อที่สี่มีมีมีมาหลายข้อ เพราะว่าสอบรอบเช้ารอบบ่ายก็ผสมปนเปกันมันจะข้อสอบมันจะไม่เหมือนกันเราก็จะได้อนุกรมมาหลายข้ออยู่สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ